หลายๆ คนก็ยังบ่ฮู้ว่าอยู่เมืองแพร่ก็สามารถกินก๋วยเตี๋ยวอยุธยาได้ อย่างที่เขาบอกว่าอยุธยาก็แค่ปากซอย จะซอยใต้หรือซอยเหนือก็ต้องมาลองซอยนี่ครับ ก่อนถึงเทศบาลซอย สิบสี่ เฮาก็ต้องมาปะกับก๋วยเตี๋ยวตระกูลดอก๋วยเตี๋ยวอยุธยาแม่นแล้วครับตระกูลดอเนี่ยนะครับเปิ้นบอกว่าตระกูลเนี่ยน้ำซุปมันจะหนัวขนาดนั้นเพราะเป็นน้ำซุปสูตรพิเศษมาจากต้นตำรับของราชวงศ์เลย เข้ามาในร้านปุ๊บก็เลือกเอาเถอะนะครับเนอะว่าจะนั่งโต๊ะไหนผมมีให้เราเลือกตามสบายเลยครับและที่สำคัญคือเปิ้นมีผักกับและน้ำดื่มให้เราได้มาบริการตนเองตัวเข้ามาปุ๊บเราก็ได้กลิ่นหอมๆของน้ำซุปและเนื้อสดที่เจ้าของเปิ้นคัดสรรมาอย่างดีจัดวางเรียงรายให้มันสมศักดิ์ศรีกับตระกูลดอดอไหนก็บ่ฮู้แต่ที่ฮู้คือดอสระอีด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 ีก็มันดีแต่เนี่ยครับทันใดนั้นพร้อมแล้วทุกอย่างก็อยู่โต๊ะของเฮาเริ่มต้นด้วยเมนูเกาเหลาเนื้อสดที่มีเนื้อสดนุ่มๆถัดมาหั่นก็จะเป็นหมูสเต็กและทะเลทอดเปิ้นบอกว่าทะเลทอดนี่จะเป็นเมนู the best ของทางร้านแป้งของเปิ้นก็จะกรอบนานถึงสามวันเพราะเปิ้นมีสูตรพิเศษในการทำแป้งกรอบๆถัดมาหั่นก็จะเป็นกะเพราหมูสับพริกแห้งไข่ลาวาลาวาขนาดไหนก็พอไปกินเอาเด้อหลังจากหั่นเฮาก็มาต่อด้วยเมนูประจำทางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เปิ้นนั่งเรือมาจากอยุธยาเลยทีเดียวน้องปีนบอกว่าใส่มะนาวเห็นสักน้อยนึงให้มันมีรสชาติความอร่อยมากขึ้นพร้อมแล้วเฮาก็มาโซกกันเลยครับทุกคนงบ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 เออผมลืมบอกไปทุกคนเมนูหมูสเต็กและเมนูสุกี้แห้งก็เป็น the best เหมือนกันครับและอยากจะบอกว่าทางร้านเปิ้นจะหยุดทำการทุกวันศุกร์แล้วก็วันพุธจะมีบุฟเฟ่ต์คนละหกสิบเก้าบาทนะครับมาเฮามาต่อด้วยการล้างปากด้วยเมนูพิเศษของทางร้าน ขนมถ้วยที่ส่งตรงมาจากอยุธยาเลยทีเดียวที่สำคัญเจ้าของร้านเปิ้นว่าทุกวันพุธไข่สามารถกินบุฟเฟ่ต์ได้จำนวนถ้วยนักที่สุดครับเพิ่มไปแหมเลยไอติมถ้วยอร่อยๆครับใครผ่านไปผ่านมาก็เรียนเชิญนะครับสังเกตได้ง่ายๆคือเยื้องกับโรงเรียนเทพนารีถัดมาซ้ายมืออย่างสักสองร้อยเมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือเลยที่จอดรถกว้างขวางครับใครอยากให้ไปร้านที่ไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องไปตังใดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม